ำนะคะ ให้นอนหงาย นอนหงายเนาะชันเข่าไว้ แล้วก็เอาขาด้านซ้าย หรือขวาก็ได้พาดขึ้นก่อนนะแล้วก็ ยกขึ้นมาแล้วกอดหน้าแข้งไว้ พอเราใช้แรงมือดึงนะให้รู้สึกว่า ด้านหลังของเรามันแนบพื้นสะโพกมันจะตึง ตึงด้วยนะคลายสะโพกด้วยนะ เอาค้างไว้สักครู่นับ1ถึง 60แล้วกัน1นาที เนาะเสร็จแล้วก็ให้เราพลิกถ้าขา ซ้ายอยู่ข้างบนให้กดไปด้านขวาเวลากดนะใช้แรงของมือกดแต่อย่าให้ไหลไป ไหล่ที่อยู่ด้านเดียวกับสะโพกจะต้องแนบพื้นไว้นะคะให้ไหล่ของเรานะคะอยู่ที่เบอร์แล้วใช้แขนกดนะคะถึงไม่ถึงไม่เป็นไรแต่ให้รู้สึกได้ว่าหน้าท้องของเรามันยุบนะเกร็งก้นนิดหนึ่งให้มันบีบแล้วหันหน้าไปด้านตรงกันข้าม เราจะรู้สึกว่าเอวของเราแล้วก็หลังล่างของเรามันยืด เอวมันบิดนะคะขมิบก้นไว้ กดเยอะๆมันจะ กดให้ขามันบีบ มือที่กดเนี่ยเราจะให้เหมือนว่าให้ขามันบีบเข้าหากันนะแล้วหันหน้าไปด้านตรงกันข้าม กดไว้เขม่าท้องบีบก้น ให้รู้สึกว่าเอวด้านหลังมันยืด ถ้าปล่อยเฉยๆเอวมันไม่ยืดนะมันเราก็จะไม่หายปวดหลัง อ้าวกลับมาอีกข้างหนึ่ง ขยับนะ ขยับก้นนิดหนึ่งเสร็จแล้วก็ขาข้างหนึ่งพาดเหมือนนั่งไขว่ห้างนะถ้าไขว่ห้างเป็นก็จะนั่งท่านี้เป็นนอนท่านี้เป็นขยับเท้าเนี่ยออกมานิดหนึ่ง แล้วก็กดไปนะแล้วก็กดไป เวลากดก็พาเอามือก็ได้ช่วยกด แขนอีกข้างหนึ่งก็เหยียดให้ยาว ถ้าไม่ได้ก็เอาแขนตั้ง ไม่ให้ไหล่มันยกมันจะตึงสะโพกนี้เนาะ พอตึงสะโพกแล้วให้เราเขม่าหรือบีบระหว่างขา บีบตลอดเวลาไม่ปล่อย ท่านี้จะแก้ปวดหลังปวดเอวปวดสะโพกได้ดีมากแต่อย่ายกไหล่ขึ้นมันจะไม่แก้เลยต้องกดไหล่ สะโพกข้างไหนที่คว่ำไปไหล่ข้างนั้นต้องติดพื้น ถ้าไม่ไหวใช้มือดันกำแพงช่วยเห็นไหมไหล่มันจะติดพื้นแล้วขาต้องบีบนะบีบระหว่างขาไว้ตลอดเวลาหนีบคิดว่ามีลูกบอลอยู่ระหว่างขาเราจะบีบให้แตก หายใจอยู่นะ เอาสัก นับ1ถึง30ทำทนได้แค่ไหนก็ทำไป นะท่านี้ดีมากโอเคนะแล้วก็งอเข่าเข้ามาแล้วกอดเข่าชิดอกอย่างเงี้ยค่ะไม่ต้องยกศีรษะอยู่บนที่นอนนะดึง เนี่ย ท่านี้กอดเข่าไว้ อย่าให้ก้นลอยเงี้ยนะกอดเข่าดูที่ก้นที่เอว จะแน่นอย่างนี้นะแล้วลูกก็ประคองแล้วบีบแขนเข้าบีบแขนเข้า แล้วค้างไว้ ก็คือบีบแขนเพื่อรัดไม่ให้มันหลุดไม่ให้ขาหลุดไม่ให้ลำตัวหลุดแล้วก็บีบให้ต้นขาของเรามันบีบเข้า เท้าไม่ต้องเกร็งบีบที่ต้นขาเอามือของเราเนี่ยเกาะไว้แล้วก็เอาแขนของเรารัดมันจะทำให้ขาบีบนะคะแต่ถ้าเท้าเกร็งมันจะกระดกขึ้นอย่าเกร็งปล่อยลง เราจะรู้สึกสบายต้องทำทุกวันนะ มันถึงจะหาย โอเคเนาะ แล้วก็ชันเข่าแต่นี้ให้ยก ขาขึ้นมาพาดอย่างนี้ เห็นไหมเนาะแล้วก็ดึงเอามากอดถ้าไม่ได้ก็กอดตรงนี้นะกอดแล้วก็ดึงเข้าหาตัวแต่อย่าให้ก้นลอยแค่ดึงเข้ามาแค่นี้ อันนี้มันจะตึงตรงนี้หน่อยหนึ่งยืดสะโพก อย่างเงี้ยเนาะถ้าลูก กอดตรงนี้ได้ก็กอด ดึงเข้ามันจะตึงสะโพกพอตึงแล้วลูกรู้สึกว่าก้นตรงนี้มันลอยเอาให้กดลงให้เอามือดันให้หน้าแข้งมันกดลงเพื่อให้หลังมันติดพื้นนะแล้วก็กดไหล่ลงที่พื้น แล้วก็ดึงใหม่ อีกข้างหนึ่งเอาขาเนี่ยเหมือนไปหาหมอนวดก็นวดตรงนี้แหละเนาะแล้วก็เอามือของเราเข้าไปดึง ไปกอดเข้ามา แต่อย่าให้ก้นอย่าให้บั้นเอวตรงนี้ยกต้องแนบพื้น ถ้ากอดนี้ได้ก็เลื่อนขึ้นไปกอด ดึงเข้า ดึงแบบก้นไม่ยกถ้าก้นยกสะโพกซ้ายมันจะไม่ตึงตึงนะดีนะสะโพกซ้ายอ่ะ ด้านเนี้ยนะด้านที่ขาพาดเนี่ยก้นข้างหลังมันจะตึงมันจะคลายสะโพก แล้วก็ไหล่ของเราถ้าดึงลงหรือก็แขนลงมันจะยืดหลัง มองไปที่หัวเข่าเพื่อให้คางของเรามันชี้ลงคอหลังจะได้ยืดด้วย แล้วก็กอดเข่า เห็นเนาะ อ้าเข่าแล้วก็ประสานมือ ที่เนี่ยนะเข่าไม่ต้องเกร็งต้องปล่อยเฉยๆแต่เอามือของเราบีบเท้าของเราเข้าไปให้มันแน่นๆมันจะตึง บีบนะแล้วก็เอาแขนบีบลำตัว มองไปที่เท้า อันนี้ยืดหลัง ยกขึ้นมาอย่างนี้แล้วก็จับตรงนี้ จับเนาะแล้วก็ใช้มือของเราบีบส้นเท้าไว้ นะไหล่กดลง เนี่ยยกขาขึ้นมาแค่นี้เนาะลูกเนาะ ถ้าลูกยกไม่ได้ลูกอย่าไปแหงนคอนี้นะเก็บกดลง เนาะเอามือจับนี้ไว้หรือเอาเชือกก็ได้เอาเชือกมา ดันเนี่ย ให้มันตึงตรงนี้ให้หลังมันราบลงที่พื้น พอ